สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายจะมาแกงไก่ใส่ฟักเด้อจ้า มาเบิ่งส่วนผสมกันเลย ไก่จ้า ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย ผักก็มีฟัก ตะไคร้ ต้นหอม ผักอีตู่หรือว่าใบแมงลัก ใบมะกรูดจ้า เครื่องพริกแกงก็มีพริกแห้ง หอมแดง กระเทียม เครื่องปรุงก็มีน้ำปลาร้า ชูรส ผงปรุงรส เกลือจ้า ไก่ยายอ้อยใส่ส่วนสะโพกติดกับน่องจ้า เดี๋ยวเราไปสับไก่ปอกฟักกันก่อนจ้า เสร็จแล้วก็มาตำพริกแกงจ้า ใส่พริกแห้งลงไปตำก่อน ใส่เกลือนิดหน่อยจ้า จะได้ตำง่าย เราก็จะบ่ตำละเอียดมากเกินไปจ้า ตำพอหยาบๆ เสร็จแล้วก็ใส่กระเทียมกับหอมแดงลงไปจ้า เสร็จแล้วก็ตำให้เข้ากัน ตำพอหยาบๆ ประมาณนี้พอแล้วจ้า ตำเครื่องแกงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราไปเตรียมเฮ็ดแกงไก่ใส่ฟักกันเลยจ้า เอาหม้อตั้งเตาไฟ เอาพริกแกงที่เราตำไว้ลงใส่จ้า ยายอ้อยจะคั่วพริกแกงให้มีกลิ่นหอมก่อนจ้า พริกแกงเราเริ่มมีกลิ่นหอมแล้ว มันแห้งไป ยายอ้อยจะเติมน้ำล้างครกไปหน่อยหนึ่งก่อนจ้า เสร็จแล้วก็คั่ว คั่วพริกแกงให้มีกลิ่นหอม พริกแกงเรามีกลิ่นหอมแล้ว เอาไก่ลงใส่จ้า เสร็จแล้วก็คน คั่วคลุกเคล้าให้เนื้อไก่กับพริกแกงเข้ากันจ้า เครื่องพริกแกงกับไก่เข้ากันดีแล้ว เราจะมาปรุงกันเลยจ้า ใส่เกลือจ้า เสร็จแล้วก็ใส่น้ำล้างครกลงไป ใส่น้ำปลาร้าจ้า น้ำปลาร้าใส่ 1 ทัพพีไปก่อนจ้า ต้องซิมเบิ่งก่อน ใส่ชูรสจ้า ผงปรุงรสจ้า ใส่ใบมะกรูดจ้า แล้วก็ตะไคร้ที่เราซอยไว้ คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็เติมน้ำเปล่าจ้า เติมน้ำเปล่าลงไปแล้ว เราก็จะต้มจนกว่าว่าให้ไก่สุก เสร็จแล้วค่อยมาชิมรสชาติจ้า หม้อแกงไก่เราเดือดแล้ว เราจะมาชิมรสชาติเบิ่งจ้า ว่ารสชาติพอดีบ่ รสชาติพอดีเลยจ้า แซ่บแล้ว บ่ต้องเติมหยังอีกแล้ว เสร็จแล้วก็ใส่ฟักลงไปเลย ใส่ฟักลงไปแล้ว คนคลุกเคล้าให้เข้ากันจ้า ให้ฟักโดนความร้อนทั่วถึง เสร็จแล้วเราก็จะต้มไปจนกว่าว่าฟักสุกจ้า ต้มมาประมาณ 15 นาที เราจะมาเช็คเบิ่งจ้าว่าฟักเราสุกหรือยัง ฟักเราก็สุกแล้ว ใส่ต้นหอมลงไปจ้า สุดท้ายก็ใส่ผักอีตู่หรือว่าใบแมงลักจ้า คนให้ผักโดนความร้อนทั่วถึง พอผักสลด ยกลงจากเตาเลยจ้า เสร็จแล้วจ้า แกงไก่ใส่ฟัก แกงไก่ใส่ฟักเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า กลิ่นหอมจ้า หอมผักอีตู่ หอมน้ำปลาร้า แกงแบบอิสาน ไปตักใส่ถ้วยกินกันเลยจ้า แกงไก่ใส่ฟักเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เป็นอาหารง่ายๆแบบบ้านๆ กินซดน้ำร้อนๆ กินกับข้าวเหนียวหรือว่าข้าวสวยกะแซ่บจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าที่เข้ามารับชม